คุณผู้ชมครับวันที่ สามถึงหก ตุลาคมนี้ประเทศไทยเราจะมีงานมหกรรมเกษตรครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับเท่าที่เคยจัดมาเลยนั่นก็คืองาน Farm Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับภายในงานก็จะมีครบครันไปด้วยสินค้าทางการเกษตรบริการต่างๆรวมถึงมีแหล่งข้อมูลความรู้ทั้งพืชสัตว์เครื่องจักรนะครับแล้วก็จะมีวิทยากรนะครับมาให้ความรู้เทคนิคในการทำเกษตรในด้านต่างๆนะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับว่าจ้องชาวไร่เราก็จะไปในงานนี้ด้วยนะครับแล้วมาพบกันในวันที่ สามถึงหก ตุลาคมนี้ที่ไบเทคบางนาครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็จะเป็นเทปสุดท้ายแล้วนะครับในเรื่องของการทดลองใช้โดรนมาทำงานในแปลงอ้อยของเราสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการพ่นปุ๋ยกับฮอร์โมนในรอบสุดท้ายพ่นไลฟ์เพนเนอร์ แล้วก็ไปจนถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยวนะครับแล้วเราจะมาสรุปผลกันเลยครับว่าผลผลิตของอ้อยแปลงนี้จะเป็นอย่างไรครับ ตอนนี้นะก็คือมาเจอกับพี่เอ็มเหมือนเดิมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
จาก ดี จี ไอ กาญจนบุรี
ใช่ครับ
นะครับ พี่เอ็มวันนี้เราเป็นการฉีดฮอร์โมนรอบที่สี่แล้ว
สี่ ใช่ครับ
นะครับสูตรที่จะใช้วันนี้เป็นสูตรอะไรบ้างครับพี่
ก็วันนี้มีส่วนของตัวบากาดิฟนะครับ ตัวยี่สิบแปดศูนย์ศูนย์
อ่า
นะครับ
โอเค
ตัวที่สองก็จะเป็นตัวของ ไบโอบลู นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีเป็นสินค้าทดลองก็มาอยู่ในแพ็กเกจของบากาดิฟ
อืม อื ม
แล้วก็ตัวที่สามตัวไทเกนิก
อืม อืม
แล้วก็สารสุดท้ายเราจะแนะนำคือตัวของกลุ่มสารเพิ่มประสิทธิภาพทางใบ
ผมสังเกตเห็นว่าเราพ่นปุ๋ยฮอร์โมนอะไรเงี้ยสี่ครั้งแล้วพี่เอ็มซัดไนโตรเจนล้วนๆเลยทำไมพี่เอ็มถึงเน้นว่าเป็นไนโตรเจนมากกว่า
ถ้าในรูปแบบของทางใบตัวที่สามารถที่จะ intake หรือกินได้ไวที่สุดก็คือตัวไนโตรเจน ถ้าเป็นตัวฟอสฟอรัสหรือตัวโพแทสเซียมเนี่ยในรูปแบบของทางใบเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลาในการที่จะ
อืม
intake
อื
ดังนั้นจากประสบการณ์และตลอดตลอดระยะเวลาที่อยู่กับวงการอ้อยและน้ำตาลมาเนี่ย
ม อืม
เรามองว่า N เนี่ยเป็นส่วนสำคัญในเรื่องของการ
อืม
ยึดข้อยึดปล้องนะครับในเรื่องของการเรื่องของลำต้นและใบ
อ่า โอเค
ส่วนฮอร์โมนตัวอื่นเราก็มีนะครับตัวของโซเดียมในตัวของไทเทนิก
อ่า อืม
ที่มีเป็นฮอร์โมนจริงๆหนึ่งหนึ่งตัวแล้วก็มีตัวของสาหร่ายอย่างตัวมอเตอร์เรกิน
ครับ อืม อืม
ที่เราได้ใส่เข้าไปช่วงแรกๆงั้นนั่นคือเป็นช่วงของสร้างความสมบูรณ์ให้กับพืชครับ
อื ม อืมอ่ะแล้วทีนี้ถ้าเกิดคนเขาแบบอืมคาใจตัว P ตัว K เนี่ยเราไม่ได้ใช้เลยเนี่ยอ้อยมันจะหวานไหม
จากประสบการณ์แล้วจะเป็นสูตร ยี่สิบเอ็ด ซี ซี ยี่สิบเอ็ด ห้าห้า
อืม
แล้วก็มีโอกาสได้ลองฉีดเหมือนกัน
อืม
แต่ถามว่าถ้ามองในมุมของเถ้าแก่ไร่อ้อยเรามองเรื่องผลผลิตมากกว่าตัว
อ๋อเน้นเน้นน้ำหนักเน้นน้ำหนัก
ตัวของความหวานเนี่ยมันคงจะใช่
ผมเข้าใจเลยก็คือ น้ำหนักนี่มันชัวร์
ใช่ได้ตังค์แน่ๆ
ไปกี่เอ่อไปกี่ตันก็คือตามนั้นแต่เรื่องความหวานเนี่ย มันสุดแต่ฟ้าจะโปรดสำหรับชาวไร่นะคิดอย่างนั้นแหละพูดตรงๆ
อ่าใช่ใช่ก็มองว่า
อ่า
มันเป็นสิ่งที่จับต้องได้ยากใช้คำพูดเลยใช่แต่ผลผลิตเนี่ยคือตัดเข้าไปหีบปุ๊บเรารู้แล้วรถเราน้ำหนักเท่าไหร่ปริมาณอ้อยต่อตันเท่าไหร่นั่น
จะต้องได้ยากอ่า อ่า อ่า ใช่
ในมุมของเกษตรกรเนี่ยน่าจะมองไปภาพนี้มาก
ใช่
ส่วนเรื่องของหวานไม่หวานเนี่ยมันเป็นเรื่องของในพื้นที่ที่เป็นชลประทานมากกว่าโซนเนี้ย
อ่า อืม
อ้อยจะค่อนข้างไม่มีความหวานเนื่องจากมีปริมาณน้ำชลประทานที่จะ
อืม อืม
หล่อเลี้ยงตลอดเวลานะครับทำให้อ้อยนี่ไม่รู้จักคำว่าการสะสมน้ำตาลในรอบสุดท้ายในเรื่องของไรเพเนอร์หรือสารเร่งสุกแก่เนี่ย
อืม อืม อืม
เราก็อยากจะใส่ detail ตรงนี้ลงไป
อ๋อคือจริงๆแล้วสุดท้ายเราก็ไม่ได้ทิ้งซะเลยแต่อย่างนี้แล้วกัน
ใช่
เดี๋ยววันนี้เรามาวัดความสูงอ้อยไว้ก่อนเราจะได้ดูกันนะว่าอ้อยแปลงนี้ทำมาทั้งปีบทสรุปสุดท้ายในเทปนี้นี่แหละจะเป็นยังไงครับ โอเคพี่เอ็มเดี๋ยวเรามาบันทึกความสูงไว้ก่อน
ครับ
อันนี้เรานับมาเนี่ยก็คือเป็นร่องที่หก
ครับ
นับจากตรงหัวร่องตรงนู้นนะ
ใช่ครับหัวเราะกระแปลงนะครับ
โอเค วันนี้ก็จะออกแนวทุลักทุเลการเกษตรหน่อยเพราะว่าเมื่อวานฝนตกหนักพี่เอ็ม
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราลองวัดจากเอ่อเมตรแปดสิบพี่เอ็ม
อ๋อ
โอ้ยเฮ้ยแต่ก่อนครั้งรู้สึกว่าครั้งล่าสุดที่เรามา
เมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบอ่านี่แสดงว่ามันขึ้นมาอีกสามสิบเซนนะเนี่ย
ใช่ แต่ว่าอย่าลืมว่ามันมีอายุเรื่องของอายุอ้อยที่มีการใส่ปุ๋ยไปด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้เป็นที่ตัวตัวสูตรที่ฮอร์โมนที่เราฉีดไป
อืม อืม
แต่ว่า
อ่า
อาจจะมีส่วนร่วมทำให้พืชได้เติบโตได้ไวขึ้นนะครับ
คือเราก็ไม่เคลมซะทั้งหมดนะอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ดี
ใช่ครับ ช่วง จังหวะเติบโตของพอดี
ช่วงนี้คือฝนได้สม่ำเสมอนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมก็มีการใส่ปุ๋ยไปอีกรอบนึง เรียกว่าเราอะไรที่เราวางแผนไว้ มันก็ส่งให้พืชเนี่ยมาถึงขั้นนี้นะตอนนี้
ใช่ครับ
นะ แล้วนี่เราน่าจะมีเวลาอีกสามเดือนเต็มๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
ที่จะให้เขากระชากหรือจังหวะยืดข้อยืดพองไปอีกหนึ่งรอบ
ใช่เพราะงั้นเนี่ยโอ้อีกสามสิบเซนเนี่ยชัวร์อยู่แล้วได้แน่ๆ
ใช่ว่าดูจาก
ถ้าดูทรงแล้วนะ
จะดูจากค่าตรงนี้ครับ จากประมาณได้เดือนสองเดือนที่ผ่านมา
อ่า นะแล้วก็เมื่อกี้ตอนเราเดินดูแปลงให้พี่เอ็มดู มันต่างจากฝั่งตรงข้าม ซึ่งก็อ้อยผมนะทำเหมือนกันอย่างที่บอก
ใช่ครับทุกอย่างแล้ว
อ่าแต่ห่างกันเยอะนะ
คือเรียกว่าอันนี้มีเทคโนโลยีโดรนเข้ามาช่วย ไม่ว่าจะเป็นยาคุมยาฆ่าฮอร์โมนหนึ่งฮอร์โมนสองฮอร์โมนสามฮอร์โมนสี่รวมทั้งปุ๋ยทางใบ
อืม อืม ก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าเราลงทุนกันเพิ่มเนี่ยไร่ละ หนึ่งพันสามร้อย บาทฉีดอย่างที่ผมฉีดเลยนะ ได้อ้อยเพิ่มไร่ละตันเนี่ยปีนี้นี่มัน happy แล้วนะเพราะว่าปีนี้อ้อยมันราคาดีแน่
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าเราก็ลุ้นกันที่มากกว่านั้น
ถูกต้องครับ
อ่า
จริงๆ ถ้าเราตัดในมุมของไอ้ตัวของยาคุมยาฆ่าออกไปเนี่ย ถ้ากับว่าเราจะลดต้นทุนไปประมาณสักสองร้อยกว่าบาทเหลือแค่ประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อไร่ ซึ่งก็ค่อนข้างที่คุ้มทุนในส่วนของฮอร์โมน
อ๋อ อืม
หรือตัดในส่วนของไลฟ์พาร์เนอร์เข้าไปอีกประมาณร้อยกว่าบาทต่อไร่
อืม
ก็จะเหลือประมาณสักเจ็ดแปดร้อย
ก็เรียกว่าเป็นอีก solution หนึ่งที่จะให้เกษตรกรเนี่ยคิดว่าเออจะทำไหมอะไรเพราะว่าเราก็ทำให้ดูจนครบปีจริงๆอ่ะพี่เอ็มซึ่งเราจะไปตรงมันตัดแน่นอน
ควรจะลงทุนไหม แน่นอนครับ
วันนี้เราจะมาทำเรื่อง crop cutting เพื่อประเมินน้ำหนักขั้นแรกนะครับ
เบื้องต้น
เบื้องต้นก่อน
ครับ
ทำยังไงบ้างพี่เอ็มเอาคร่าวๆก่อน
เบื้องต้นนะครับ เราก็จะมีการสุ่มตัวอย่างประมาณ
อืม
สาม จุด โดยที่ว่าเราจะแบ่งจุดข้างในเนี่ยเข้าไปประมาณ สาม เมตร แล้วก็ยาว
อืม
สิบ เมตร เพื่อที่จะนับจำนวนประชากรก่อนว่ามีกี่ลำ
อืม อืม
แล้วก็จะมีการสุ่มตัดในจำนวนของลำอ้อยนะครับ
อืม
ทั้งหมด สาม จุดเหมือนกัน
อืม
ที่จุดเริ่มต้น แล้วก็จุดกลาง แล้วก็จุดท้ายของ
โอเค
ตัวอย่างเรา สาม ลำ ซึ่งกลายเป็นว่าเราจะมีน้ำหนักทั้งหมด เก้า จุด
เก้าจุด
ใช่ แต่ว่าตัวความสูงก็มี
อ่า
เก้า จุดเหมือนกันนะครับ
โอเคเดี๋ยวไปวัดให้คุณผู้ชมดูกันเลยดีกว่า
ได้ครับ
นะข้างในโอเค
อ่ะ จุดแรกเลยนะครับ โอ้ไม่พอครับลำนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหตอนนี้เข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะ
ขอดึงแล้วตามเพิ่มนะครับ
โอ้ย เอ้ยสตาร์ทไม่พอ
โอเค
ตอนแรกดึงไว้ร้อยเก้าสิบนึกว่าจะพอ
อันนี้คือจุดแรกนะครับที่เราเราเข้ามาจากหัวแปลงประมาณสามเมตรนะครับเบื้องต้นเนี่ยวัดความสูงก่อน
อ่า อืม อืม
เสร็จแล้วเราก็จะนับจำนวนประชากรอีกทีหนึ่ง
โอเค
ครับเริ่มต้นวัดที่ความสูงครับตอนนี้
เอ่อสองเมตร
ประมาณสองเมตรสาม
สองเมตรสามสองเมตรสามอ่ะ
ทีนี้อ่าเดี๋ยวเรา นับไปอีกห้าเมตรนับเป็นการวัดความสูงอันที่สอง
อ่าแล้วลำลำนี้เราตัดไปเลยไหมหรือว่าจะสุ่มต้นอื่น
ได้เลยครับตัดได้เลยเดี๋ยว
โอเค อืม
อืมโอเค
อ่าเดี๋ยวเราทิ้งร่องไว้ก่อน
จุดที่สองครับห้าเมตร
ตรงนี้โอเค
เห็นแล้วก็วัดความสูงครับเสียบเข้าไปที่กอเหมือนเดิมครับ
อ่า
โอเค
โอเคอันนี้อันนี้ประมาณเมตรแปดสิบ
ครับใช่ครับ
อ่าตอนนี้เมตรแปดสิบนะ
ครับ
ขาดยัง
เอาแล้วครับ
แล้วจำนวนประชากรมันจะนับไงพี่เอ็ม
ก็จะไล่เดินนับเดี๋ยวเราวัดสิบเมตรเพื่อเรานับย้อนกลับ
โอเค
ครับวัดกี่ลำแปดเมตร แล้วก็นับไปอีกสองเมตร
โอ้ยเราเลือกร่องร่องผิดป่ะพี่เอ็ม
ก็นั่นสิครับตอนนี้คือความเรียวๆของการทำงานนะครับ เอาสิบเมตรครับ
โอ้โห
โอเค สิบเมตรครับ
เออ
โอ้แต่เราก็มีอ้อยตัวผู้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
อืม ก็มีร่องรอยของโรค
แส้ดำ
แส้ดำนะครับ อันนี้โอ้โห
เขาเดิมประมาณสองเมตร
จะสุดมือผมแล้ว อ่าสองเมตรสาม
สิบ
อ่าสองเมตรสามสิบ อืมอ่าแล้วก็ เดี๋ยวเราจะวัดจำนวนประชากรกันนะครับ
ครับตรงนี้ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบ แปดหนึ่งเฉลี่ยว่าประมาณแปด แปดลำต่อเมตร
แปดลำต่อเมตรนะ
ครับ
โอเคอ่ะไปพี่เอ็มงั้นเดี๋ยวเราเก็บ
แปดลำต่อตารางเมตร
เก็บอ้อยของเราออกไปก่อน
โห
อืม โอ้ย แม่ <laughs> ลองแรกลองแรกก็เท่านี้แล้ว
สิ่งที่เจอครับสำหรับประชากรที่ดูค่อนข้างน้อยคือ ส่วนใหญ่เนี่ยไปกับแส้ดำซะเยอะ
อื
จริงๆแล้วเฉลี่ยหนึ่งกอเนี่ยถ้าเป็นอ้อยใหม่ก็อยู่ประมาณสิบกว่าลำสิบถึงสิบสองลำแต่อันนี้ก็หายไปประมาณเฉลี่ยประมาณกอละสองลำ
ม อืม ครับ อืมบางทีมันก็มาเองเราก็ไม่รู้จริงๆนะ
จะแก้ยังไง
พอเห็นก็คือมันไปแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเรียวๆกันไปแล้วก็เราไปเก็บอีกสองจุด
ใช่ครับ
รวมเป็นเก้าตัวอย่าง
ครับ
นะครับไป
อันนี้คือจุดที่สองสำหรับอ่าตัวอย่างแรกนะครับอันนี้ความสูง
จุดที่สองตัวอย่างแรกครับจากโคนนะครับเหมือนเดิมครับ
อ่า ยี่เอาประมาณสองเมตรสามสิบเหมือนเดิมครับ
โอ้โห ผมละเอื้อมสุดมือตลอดเลยพี่เอ็ม
ครับ
อ้าวนี่ใช่ใกล้เคียงสองเมตรสามสิบเหมือนเดิม
ใช่ครับ
แต่นี่เห็นมีร่องรอยของแมลงกันนิดหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะตอนนี้นะ
ใช่ครับ โอเค
นี่ อ่าลำแรก
จุดที่สอง
จุดที่สองนะครับ เออ
สองเมตรสองเมตร
ตกสองเมตรยี่
ครับประมาณนั้น
นี่
โอเคครับ
แล้วก็ไปอีกนะครับเป็นจุดที่สาม
โอ้โห
มาจุดนี้ ลำนี้ครับ โอ้ย
ตรง
จะถึงเดี๋ยว <laughs> ขอเคลียร์ดูหน่อยมันอยู่ตรงไหน โอ้ยพี่เอมันเยอะจังวะ
นี่ครับ
นู่นเลยนะนี่ สองสี่ต้นคุณผู้ชมต้นเนี้ยผมไม่รู้ว่ากล้องผมถ่ายถึงเปล่ามันสุดมือผมแล้ว
โอเคครับสองสี่
แต่สองเมตรสี่อ่ะต้นเนี้ย
ตัดเลยครับลุงตัดทิ้งเลยพี่
เออ
ไม่เอาลูกแล้ว
เอาไม่เอาแล้ว
แต่เวลาเขาเก็บเกี่ยวแล้วครับ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบเก้าเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสอง อ่าตรงชุดนี้มีเก้าสิบสองลำ
อ่าแสดงว่าเยอะกว่าเมื่อกี้
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาไปเอาไปเฉลี่ยกันเนาะพี่เอ็มนะ
ได้ครับตัวอย่างเอเวอเรสต์ครับเอเวอเรสต์มาเลย
ไปเดี๋ยวเราไปจุด ไปเดี๋ยวไปจุดที่สามกันครับ อ่า
เอามีเลยครับ
เราก็ลุยเข้ามาในจุดที่สาม จุดแรกนะครับ ตรงนี้เอ่อ สองเมตรประมาณสองเมตรห้าเซน
ครับ
นะครับ
โอเค อ้าวสองเมตรเราไม่มีอ้อยฮะตรงนี้
โอ้ยตรงนี้อ้อยบางนะครับนี่
ใช่
อ่า
เราก็จะสุ่มตัวอย่างตรงนี้แล้วกัน
เรียกว่าเทสให้ดูเรียวๆจริงๆพี่เอ็มเพราะว่า ตีว่าตรงนี้บางก็ไปได้กับตรงนั้นหนาบ้างอะไรบ้างก็คือน่าจะถือว่าได้ค่าเฉลี่ยกันพอดีตอนนี้
ใช่ครับ
เตี้ยสักหน่อยหนึ่งประมาณเมตรเก้าสิบ
ครับ
อันนี้เมตรเก้าสิบนี่คือเราพูดกันถึงเนื้ออ้อยล้วนๆนะครับ ไม่มี ไม่มีวัดไม่มีวัดยอดนะครับ จุดสุดท้ายนะครับอันนี้ ไหนยอดเอ่ยตรงนี้นะครับ
ครับเมตรแปดสิบ
เมตรเอ่อเมตรแปดสิบอ่าเนี่ยผมว่าเราน่าจะได้ค่าเฉลี่ยนะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่า เราไม่ได้เลือกแต่ว่า ต้นใหญ่ๆนะ โอเค
โอเค
ตัวไอ้ร่องที่สามที่เราทำอยู่ตรงนี้เนี่ย เปรียบไปก็เหมือนกับ ตัวแทนของตรงท้ายร่องของเรา
ใช่
พอท้ายร่องของเราอ่ะมันเป็น เหมือนทิ้งน้ำด้วยอะไรด้วยนะครับมัน เอ่ออ้อยมันไม่งามเท่าหัวหัวหรอกอ่ะเราก็ตีว่าค่าเฉลี่ยเลยอ่ะไปเดี๋ยวพี่เอ็มนับค่า
ใช่ นับนับประชากรครับ
ประชากรครับ
เก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสาม วันเจ็ดสิบลำครับ
เจ็ดสิบลำอ่าชัดเจนนะเพราะตรงนี้บางหน่อย
ใช่ครับ
ก็จะเหลือแค่เจ็ดสิบลำ
เหลือเหลือร้อยลำน้ำที่สารโรยครับ
ได้ครับ
อ่าโอเค อ่า ความดีของการเป็นเกษตรกรฮะ
โอเค ออกมาแล้วได้ตัวอย่างครบแล้วนะพี่เอ็ม
ใช่ครับ
อันนี้ ขอบอกคุณผู้ชมเลยว่า กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเถอะนะ
<laughs>
ธรรมดาผมทำช่องเนี่ยผมแทบไม่ขอให้กดไลค์กดแชร์เลยนะผมตามใจคุณผู้ชมเลยแต่ครั้งนี้โอ้โหเราทั้งทดลองมาแบบเต็มฤดูกาลนะครับทั้งเก็บตัวอย่างแบบยากลำบากอย่างนี้
ครับ ใช่ครับ
ไลค์แชร์ให้ตั้งนิดนึงนะอ่ะโอเค
ครับ
เดี๋ยวเราจะ เอาไปชั่งน้ำหนัก
ครับ
ตรงนี้เราก็ ลิดบงลิดใบอะไรเสร็จแล้ว
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักดูเลยพี่เอ็มว่าเฉลี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะครับ
ก็คือเอาทุกสุ่มตัวอย่างที่เราสุ่มมานะครับ ชั่งรวมเลย
ครับ
แล้วก็ไปหารกับจำนวนประชากรที่เรา เรามี
อืมทั้งหมด เกือบสิบสี่โลพี่เอ็ม สิบสามโล
อืม
แปดอ่ะ
ครับ แล้วก็จะมาหารเป็นค่าเฉลี่ยดูว่าน้ำหนักต่อลำเนี่ยกี่กิโล
อืม โอเค
เสร็จแล้วก็ค่อยไปมาคำนวณย้อนกลับในเรื่องของคาดการณ์ผลผลิตนะครับ
อ่ะมาเดี๋ยวเรามาคูณกันเลย
ครับ
เดี๋ยวขอหลบไปที่ร่มๆหน่อยพี่ อ่ะก็คือข้อมูลจากที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะครับพี่เอ็ม
ครับ
ก็คือความสูงเฉลี่ยของอ้อยเนี่ยเรามีตั้งแต่อ่าเมตรเจ็ดสิบ ใช่ไหมไปจนถึงสองเมตรสี่สิบ
ใช่ครับ
อ่าส่วนเรื่องน้ำหนักเนี่ยก็คือเก้าลำเราได้ สิบสามจุดแปด กิโลทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูน้ำหนักนะวันเนี้ยเราจะได้สักเท่าไหร่
ใช่
อ่ะเดี๋ยวลองคูณดูครับพี่เอ็ม
ในระยะแถวที่เราปลูกเนี่ยก็คือ
อ่าหนึ่งจุดห้า เมตร
หนึ่งจุดห้า
อ่า
นะครับ ส่วนที่สองคือจำนวนประชากรที่เรานับมาสิบเมตรเนี่ยเราได้
เฉลี่ยคือแปดสิบ
แปดสิบลำ
แปดสิบลำต่อสิบเมตร
สิบเมตร งั้นเฉลี่ยก็คือแปดลำ
อ่า
ต่อ หนึ่งจุดห้า
ต่อหนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้า ตารางเมตร เพราะว่าอ่าระยะแถว
อ่า
หนึ่งจุดห้าใช่
มีร่องด้วยใช่
แล้วก็คูณกันมา
อ่า อืม
ถ้างั้นในหนึ่งไร่ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร ตารางเมตรจะมีกี่ลำ
อืม
ก็คือ
อ่าโอเค
ก็จะเป็น อ่า หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรนะครับ
อืม
คูณด้วยแปดลำ
คูณแปดลำ
ครับ
อืม
แล้วก็หารด้วย หนึ่งจุดห้า
อืม
ก็จะเรียอยู่ประมาณ
ก็จะได้น้ำหนักเอ่อได้จำนวนลำอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยสามสิบสาม
พัน
ลำต่อไร่
ใช่ ต่อไร่
อ่ะโอเค
ทีนี้เราก็จะมาคูณกับน้ำหนักที่เรามี
น้ำหนักก็คือเมื่อกี้นี้มันเก้าลำ สิบสามจุดแปด
ครับ
กิโลหารออกมาแล้วมันจะได้ หนึ่งจุดห้าสาม
ใช่ครับ
ลำละ หนึ่งจุดห้าสาม กิโล
ใช่ครับ ดังนั้นก็คือเอา
อ่ะ
แปดพัน เนี่ยครับ ห้าสำหรับ แปด แปดพันห้าร้อยสามสิบสามคูณด้วย
แปดพันห้าร้อยเนี่ยอ่า คูณด้วย
อ่าหนึ่งจุดห้าสาม
หนึ่งจุดห้า
จะได้ประมาณ
อ่ะ
หมื่นสาม
สิบสาม
หมื่นสามพัน
ห้าสิบหกกิโล
ห้าสิบหกกิโลกรัมก็อยู่ประมาณ
ก็คือสิบสามตัน
ณ วันนี้
ณวันนี้ที่ประมาณอ้อย หกเจ็ด เดือนอย่างที่เราว่า
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าอ้อยจริงๆ ถึงเวลาตัดมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่ หนึ่งจุดห้า กิโลแน่ๆ
ใช่
ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าถึงวันนั้นมันจะจะได้ตามนี้ไหมไอ้ส่วนไอ้เรื่องการคำนวณนี่นะคุณผู้ชม
ใช่ครับ เรา
ถ้าถ้าเราผิดบอกงี้เลยนะ
<laughs>
ถ้าเราคำนวณผิดคุณผู้ชมแย้งเลย
แย้งเลย
แย้งเลยช่วยคอมเมนต์มาหน่อย
คอมเมนต์มาก็ได้ ใช่
ว่าเออวิธีการคำนวณของเราเนี่ยมันถูกหรือเปล่า
ใช่
เออถ้าผิดต้องแก้ยังไงด้วยจำนวนเนี่ยตัวเลขที่เราบอกไปเนี่ย
ใช่ เรามีเรามีข้อมูลให้สามารถ cross check ได้ยินดีครับ
เออ <laughs> ช่วยด้วยเถอะ
ผมตอนนี้คือเราก็นั่งงงกันมาพักหนึ่งเหมือนกัน
<laughs> เพราะนี่คือรวมบรรดาคนตกเลขมานั่งคุยกันนะ
<laughs> ใช่ครับ
อ่ะโอเค เดี๋ยวใกล้ตัดเดี๋ยวเราจะมาฉีดไลท์แพนเนอร์อีกทีนึง
ใช่แล้วเราจะได้เอาโดรนมาฉีดไลฟ์เพนเนอร์ให้ถูกช่วงถูกเวลานะครับ
นะ อืม อืม
จะได้มีผลที่ดีที่สุดณ
โอเค อ่ะ
วันที่เราตัด
ณวันที่เราตัดเลย กลับมาตอนนี้นี่คือเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเกี่ยวกับการที่เราจะทดลองมาทั้งปี
ใช่ครับ
นะครับงวดตรงนี้นี่เป็นเรื่องของการพ่นสารเร่งสุกแก่
ใช่ครับ
หรือที่เขาเรียกว่าไลท์แพนเนอร์
ใช่ครับ
นะครับเอ่อครั้งแรกบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าตัวสารนี้ขออนุญาตนะครับอันนี้เรายังขออนุญาตยังไม่เปิดเผยชื่อ
ยังครับเดี๋ยวขอเป็นปีหน้าเนาะให้เปิดเป็นทางการเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวคงได้โฆษณากัน
อ่า ครับคืออย่างนี้คุณผู้ชมไม่ใช่ว่าไม่อยากบอกแต่ว่าเนื่องจากว่าตัวยายังไม่วางขาย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
จึงขออนุญาตไว้ก่อนแล้วถ้าเกิดว่าถึงเวลายามันวางขายจริงอะไรจริงอันนั้นเนี่ยบอกกันก็ไม่สายนะเราไม่ได้พูดชื่อตัวยาก็จริงแต่เราพูดถึงเรื่องของการทำงานมาได้สารเร่งสุกแก่ตัวนี้มันมีเงื่อนไขยังไงบ้างพี่เอ็ม
ใช่ เงื่อนไขจริงๆในตัวของสารตัวนี้ครับคือใช้ในอ้อยในที่พื้นที่ชลประทานอย่างเช่นโซน
ครับ อืม
อ้อยชาวไร่อ้อยเขตเจ็ดนะครับก็คือจังหวัดกาญจนบุรี
อืม ครับ
ราชบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมซึ่งอ้อยชุดนี้เป็นอ้อยชลประทานแล้วก็ปลูกและปลูกล่าเหมือนกันไม่ครบขวบปี
อืม ใช่
ดังนั้นก็เป็นที่มาว่าต้องใช้ในอ้อยใหม่ในย้ำคืออ้อยใหม่
อ้อยตอนี่ไงไม่ work หรือว่าไม่คุ้มค่าที่จะใช้หรือยังไง
อ่าเพราะจริงๆเราอ้อยตอเนี่ยครับอ่าครบขวบปีอยู่แล้วอย่างน้อยช่วงตัดมาก็ขาดแค่เดือนสองเดือน
อืม อืม
นะครับดังนั้นจึงไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สารเร่งสุกแก่แต่ถ้าอ้อยใหม่เนี่ยทางนี้จะปลูกประมาณเดือนสี่เดือนห้าซึ่งตัวนี้ช่วยได้ในเรื่องของการทำให้มันอายุครบขวบปี
อ๋ออืม โอเค งี้เราใช้กับอ้อยใหม่กี่เดือนขึ้นไป
อายุอ้อยประมาณสักแปดถึงสิบเดือน
แล้วฉีดไปเนี่ยแล้วมันตัดอีกทีเมื่อไหร่
ลืมบอกไปสารตัวนี้ได้รับ
อืมอืม
ได้รับการสนับสนุนจากทางกลุ่มบริษัทบาก้านะครับ
โอเค
ก็คือเป็นผู้นำในเรื่องของสารเคมีในไร่อ้อย
โอเค
นะครับก็แนะนำไว้เลยคือสี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวันหลังฉีดพ่น
ใช่ครับ
อันนี้คือดีที่สุด
ใช่คือ condition ที่ดีสุด
แล้วกรณีมีความเร่งมีความรีบอะไรเงี้ย
อย่างน้อยก็สามสิบวัน
สามสิบ
ใช่
พีคสี่สิบห้า
ใช่ครับ
แล้วช้ากว่าสี่สิบห้าได้ไหม
ลองดูครับ เราเองเรายังไม่มีข้อมูล
<laughs> คือ
support ขนาดนั้นแต่จริงๆเราทดลองใน
โอเคโอเค
condition ที่ว่าสามสิบวันสี่สิบวันสี่สิบห้าวันห้าสิบวัน
อืม โอเคพูดง่ายๆคือตอนนี้ condition ที่เราเคยทดลองมาแล้วคือดีสุดสี่สิบห้า
ใช่
ไม่เกินห้าสิบ
ใช่ครับ
อ่าแต่หลังจากเนี้ยคือก็ยังไม่มีข้อมูลเหมือนกัน
เราอาจจะมีอ้อยใหม่แต่อ้อยต่อเนี่ยเดี๋ยวยังไม่มีเลยอันนี้คือเป็นชุดแรกและชุดเดียวในประเทศไทยที่เรามีทดลองนะครับ
อืม อืม ที่มาลงในอ้อยตอของผมนี่แหละ
ใช่ครับก็คือจะได้มีองค์ความรู้ร่วมกันว่าอ้อยต่อใช้ได้หรือไม่จริงๆแปลงนี้ก็อีกประมาณสองเดือนก็จะครบขวบปีเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่า อืม ใช่ใช่
ก็ในอายุที่ว่าไล่เลี่ยกันอาจจะช่วยได้หรือช่วยไม่ได้เนี่ยต้องมาดูอีกทีนึง
อ่า คือเรานับถ้าว่าตรงอายุอ้อยจริงๆมันก็ใกล้เคียงอ้อยใหม่เพียงแต่ว่าเออตัวมันเองไม่ได้เป็นอ้อยใหม่แท้ๆแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่มันคืออ้อยต่อสองเลยครับ
อ่าโอเคค่าบริการฉีดพ่นของพี่เอ็มก็เหมือนเดิม
สารเร่งสุกแก่ปีหน้าที่เราจะโฆษณาเราขอดูราคายานิดนึง
อืม อ่าใช่ใช่คือคืนนี้มันยังพูดไม่ได้จริงๆ
นะครับ ใช่เรา
มันว่าราคาเราก็ยังไม่รู้เลย
ใช่ราคารับจ้างจริงๆถ้าจำนวนมากไร่อาจจะเหลือแค่เจ็ดสิบบาท
อืม อืมอ่ะนี่เขาน้องเขาฉีดเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเขาจะกลับมาลงจอดแล้ว
ใช่ครับ
ก็พี่เอ็มไอ้ตรงนี้เนี่ยเราเราฉีดพ่นแค่ครึ่งแปลงเนาะ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้นะเพราะว่าเราอยากมีตัวเทียบ
สารมันมีจำกัด ใช่
<laughs> พี่เอ็มอย่าพูดอย่างนี้ดิ
แล้วก็ <laughs>
<laughs> แหมบอกมีจำกัดผมอุตส่าห์จะบอกว่าเออมันแบบว่า
อยากเทียบ
เอาไปเทียบเอาไปเทียบแต่จริงๆก็คือหนึ่งก็คือยามีจำกัดแหละสองคือเราจะเทียบแปลงเดียวกันว่าเอ่ออันนึงฝั่งหนึ่งพ่นเร่งความหวานอันนึงไม่พ่นเนี่ยต่างกันไหมซึ่งไอ้ตรงน้ำหนักเนี่ยน้ำหนักอ้อยผมว่าไม่ต่างกันเพราะตรงนั้นเราทำ
ใช่ครับ
เอ่อเหมือนเหมือนกันมานะเดี๋ยวเรา ไปดูอีกทีนึงตอนที่น้ำหนักออกเนอะพี่เอ็มเนอะตอนที่ผมตัด
ใช่ครับ
อ่าผมตัดออกมาแล้วน้ำหนักเป็นไงความหวานเป็นยังไงได้แค่ไหนมาดูกันว่าที่เราทำไปทั้งปี
ครับ
มัน work ไม่ work แค่ไหนคุณผู้ชมจะได้ไปทำตาม
ใช่ครับ
โอเค
ไม่ทำตามหรือจะเอา
หรือใช้บริการของพี่เอ็มก็ได้
ใช่ในพื้นที่ใกล้ๆเคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนะครับ
อ่า โอเค
นครปฐม
เรียกใช้ได้เลย dji
กาญจนบุรีบายไฟเทค
กาญจนบุรี by ไฟเทคนะครับ
นะครับ
หลังจากที่เรา บำรุงอ้อยกันมาทั้งปีนะครับด้วยสูตรการใช้ โดรนมาเป็นตัวช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุมหญ้า แล้วก็ฉีดปุ๋ยทางใบนะครับรวมไปถึงการ ใช้ Life Planner นะจนถึงวันนี้ก็คือเรียกว่าวันวันชี้ชะตาละ ก็ตอนนี้ผมก็กำลังจะตัดอ้อยอยู่เนี่ยผมก็ใช้เครื่อง ตัดอ้อยของผมนี่แหละ เป็นถังตัดอ้อยติดรถไถเล็กนั่นแหละแปลงนี้ก็คงตัดไม่สวยมากนักหรอกเพราะว่าอ้อยล้มๆนะอย่างที่เห็น คืออ้อยก็ณตอนนี้ก็คือถือว่ายาวดีนะครับ อ่าประมาณใกล้เคียง เหนืออ้อยประมาณสักสามสามเมตรถึงแน่ๆนะก็ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดส่งโรงงานละ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า เรื่องน้ำหนักจะเป็นอย่างไรความหวานจะพอได้ไหม นะในปีนี้นะปี เอ่อฤดูกาลสองห้าหกหก สองห้าหกเจ็ดเนี่ย เป็นฤดูที่ ความหนาวไม่มีเลยนะครับ อ้อยไม่มีปัจจัย เรื่องอุณหภูมิเย็นมาช่วยให้เก็บน้ำตาลได้ดีเลย ผมก็ไม่มั่นใจว่าไลฟ์เพนเนอร์ที่เราฉีดไปจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่าเรื่อง การบำรุงปุ๋ยเรื่องความสูงของอ้อยเรื่องน้ำหนักอันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจดูค่อนข้างที่จะดี แต่ว่าเดี๋ยวดูตัวเลขสุดท้าย จะออกมาเป็นยังไงนะครับ อ่านี่ก็รถคีบก็มาคีบไป รถตัดก็ตัดไปนะครับ มีคนเก็บอ้อยคอยเก็บอ้อยที่เรี่ยราดบ้างนิดหน่อยสองคน นะก็คือสูตรการทำงานของเราก็เป็นอย่างนี้ก็เพื่อลดต้นทุนในการตัดอ้อยลงนะครับ อ่ะไม่เป็นอะไรมากเอาประมาณนี้แหละในวันที่พามาดูอ้อยนะ เอ้ยหรือเดี๋ยวพาไปดูความสูงหน่อยไหมจะต้องเทียบความสูงผมหน่อยไหม ตอนนี้แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวผมยืดแขนให้ดูนะ มาอย่างนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ก็สามเมตรกว่าแหละ นะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันว่าตัวเลขที่จะสรุปออกมาจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึง บทสรุปสุดท้ายแล้วนะครับ ในเรื่องของตัวเลขต่างๆ หลังจากที่เราตัดอ้อยส่งโรงงานไปแล้ว เราก็จะได้ตัวเลขมานะ ทั้งจำนวนตันนะครับ แล้วก็ค่า ซี ซี เอส นะครับ ก็สำหรับแปลงนี้นะ พื้นที่ก็ตก สิบไร่ครึ่งนะ มัน สิบไร่สองงาน เราได้อ้อยมาทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดศูนย์สาม ตันนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตันนั่นแหละ เฉลี่ยแล้วก็เท่ากับว่าเราได้อ้อยมาไร่ละ สิบหกจุดห้าเจ็ด ตัน ซึ่งเมื่อเทียบกับว่าค่าเฉลี่ยของอ้อยตอนะครับ เราจะได้อ้อยกันไม่ค่อยเกิน สิบห้า ตันหรอก ก็ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าเราได้เพิ่มขึ้นมาอีกตันครึ่งต่อไร่นะครับ อ่า นี่คือเรื่องของน้ำหนัก ส่วนของ ซี ซี เอส เนื่องจากแปลงนี้เราแบ่งครึ่งกันพ่นด้วย เพื่อจะดูว่าพ่นกับไม่พ่นเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็พบว่าส่วนที่ไม่พ่นนะครับ เราได้ค่าเฉลี่ย ซี ซี เอส อยู่ที่ สิบจุดห้า ซี ซี เอส นะครับ และส่วนที่พ่นเราได้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสามหก ซี ซี เอส เราได้ ซี ซี เอส ละ แปดสิบห้าจุดสองศูนย์ บาท เพราะฉะนั้น เมื่อเราเอา แปดสิบห้าจุดสองศูนย์ มาคูณกับ ศูนย์จุดแปดหก ก็จะเป็นเงินทั้งหมด เจ็ดสิบสามจุดสองเจ็ด บาทต่อตันนะครับ ที่เราเพิ่มขึ้น ถ้าเราเอา เจ็ดสิบสามจุดสองเจ็ด บาทนี้มาคูณกับจำนวนตัน คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตันเนี่ย ก็เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ อันนี้คือ ส่วนต่างของ ซี ซี เอส ถ้าเกิดว่าเราฉีดทั้งแปลงนะครับ แล้วเราได้อ้อยเท่านี้ นะ เราจะได้เพิ่มขึ้นมาขนาดนี้เลยนะครับ ก็เรียกว่า ทั้งปริมาณอ้อยที่เพิ่มขึ้นจากการที่เรา พ่นปุ๋ยทางใบนะครับ แล้วก็จำนวน ซี ซี เอส ที่หวานขึ้นเมื่อเทียบกับไม่ได้พ่นเนี่ย ส่วนที่มันต่างกันตรงนี้เนี่ย มันเกิน สองพัน บาทขึ้นไปอีกอะ ส่วนต่างเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเออจากการทดสอบมาทั้งหมดของเรานะ มันคุ้มที่จะลงทุนอะเพราะว่าเราลงทุนถามว่าไอ้จ้างโดรนมาพ่นฉีดพ่นทางใบอะไรอย่างเงี้ย มันแพงไหมโอเคมันมีราคาของมันนะครับแต่ว่าเราก็ตัดอะไรออกไปได้ล่ะเราก็ตัดค่าแรงในการหว่านปุ๋ยไปรอบนึงตัดปุ๋ยไปรอบนึงใช่ไหมครับ แล้วก็เอาตรงนั้นน่ะมาผันให้กลายเป็นต้นทุนในการจ้างมาฉีดตรงนี้แทน เอ่อผมเทียบเทียบดูแล้วเนี่ยต่อให้ว่าถ้าอ้อยมันราคาถูกกว่านี้นะครับอย่างปีนี้เราเก็งๆกันไว้ว่าอ้อยน่าจะตันแล้วประมาณไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมครับผมว่ามันก็ยังเป็นตัวเลขที่ดีอยู่นะก็ยังน่าทำอยู่เลยเพราะว่าเราไม่ได้เพิ่มเติมในเรื่องของแรงงานหรือเวลาอะไรเข้าไปเลยนะครับคือ ถ้าคุณผู้ชม ได้เจอกับตัวแทนโดรนที่ มีความรับผิดชอบต่องานนะครับมีฝีมือในการฉีดมี ความรู้ในการใช้สารต่างๆเนี่ยด้วยความเป็นมืออาชีพของเขาเนี่ยเราไม่ต้องไปคอยจ้ำจี้จ้ำไชอะไรอะ่ะ ถึงเวลาฉีดก็มา อ่าฉีดเสร็จก็รายงานผลอะไรเรียบร้อยอย่างเงี้ยผมว่าถ้าเจอแบบนี้รักษาไว้ให้ดีนะอย่าไปเกี่ยงเรื่อง ค่าบริการมากนะครับก็หวังว่าข้อมูลที่ผมนำมาสรุปให้คุณผู้ชมฟังเนี่ย มันจะมีประโยชน์นะครับต่อการตัดสินใจในการที่จะเลือกใช้บริการหรือไม่ใช้ทางเราก็จะพยายามทำคลิปที่มีคุณภาพอย่างนี้ต่อมาเรื่อยๆนะก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบแล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ